ป๊าดโธ่สูงคักแท้ ป๊าดสูงมากเลย
ถ่ายวิดีโอขี่กระทง ดู ถ่ายวิดีโอขี่กระทง
โอ้ลึกมากเลยป๊าดโธ่ ลึกขนาดนี้เลยเหรอ รถไฟฟ้าใต้ดิน ปึ๊บ ปุ๊บนู่น โอ้มันจะ5 ทุ่มแล้วตอนนั้น
เอาผู้สาวเขาคือบ่ยืนอยู่ซั่น
สาวเก่าแต่
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ที่
เพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย
แต่
กรุณายืนจับราวบันได
ละจะไปหาใส่สุดท้าย
และจูงมือบุตรหลานของท่าน ขณะขึ้น ลง และกรุณางดการนั่ง เดิน หรือวิ่งขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณครับ
Attention please. Please hold the handrail, take care of your children, and do not sit, walk, or run while using the escalator. Thank you.
各位乘客请注意，电梯运行中，请勿
<laughs>
看管好您的小孩，
ถึงได้เนาะ
不要在电梯内蹲坐、走动
ไม่ถือกัน
谢谢您的合作。
สวยนะขอบคุณ ที่ทำให้ดูของ
กล้องมันทำให้เดียวใช่ไหม
เนี่ย
อันนี้ข้ามจากสวนลุมจะมาขึ้น สีลมศาลาแดงนะ
ขนาดนั้นจะมีโอ้ แอนน่ะเห็นน้ำแล้วจะแซ่บอยู่ น้ำกระเจี๊ยบกระโจก
เดี๋ยวรอ
ป๊าดมันก็ไกลปานนี้เนาะ
อันนี้ อันนี้กระเตล
กระเตว
บ้าสีลิปไหม อันนี้แชมพูป้องกันรังแค
นี่แอนน่ะเป็นหน้าตาที่แบบ แต่ว่าเป็นศัลยกรรมมากมันเลือกที่ดูไง
ขี่รถอีแตก โคตร
แอนมันกินคนเดียวไอ้จะดู
อาจจะใช่แล้วก็ กลับบ้านไปแล้วพ่อแม่ให้เลี้ยงตั้งงัวสิแม่หนูก็เลยตกเก็บไว้
อะไรนะเลี้ยงงัว
ใช่
คืออะไรเลี้ยงงัว
ก็เลี้ยงวัวแล้วก็พ่อกับแม่ก็พาไปใส่ปุ๋ยมันอย่างเงี้ย
เป็นหลบขนหญ้า
ใช่ เอางัวเป็นหลามอะไรประมาณนี้
อะไร
เอางัวไปล่าม <laughs> แปลเป็นไทยได้ไหมหนู ไปแล้วครับ ขึ้นสถานีสีลม
อันนี้ศาลาแดงนี่ บัว ไม่อยู่หน้าตาคือฮาริโอ ไป
ว้าว สูงมากครับ ต้องจับบันไดดีๆนะ เพื่อความปลอดภัยของเรา
จับลาวไม่จับลาวไม่จับอะไร
ชอบจับเราชอบวิ่งเรา
ไปไหนหนู
ไปร้านส้มตำค่ะไปที่พักค่ะคอนโดค่ะ
ตามหาผัวผัวปัจจุบันค่ะ
ไปคอนโด
ถ้ากิ่งลงไปนี่ประมาณ30ตลบผลนี่เนาะ
30โบยูได้วันไหนสามกันกันไหน
โอเคมาโผล่ถนนสีลมแล้วปึ๊บ บ๊ายบาย
ที่พักกันนะคะ
ตา